สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นกรณีศึกษาเรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งบางครั้งก็ชาร์จเข้าบางครั้งก็ชาร์จไม่เข้านะครับพอระยะหลังๆก็ชาร์จไม่เข้าเลยนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นนะครับผมก็คิดว่าโทรศัพท์มันเสียนะครับแล้วก็เกือบที่จะ เอาไปหาช่างหรือว่าเกือบที่จะทิ้งแล้วนะครับเพราะว่า ใช้มาหลายปีคิดว่ามันเสียนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของอาการนะครับเมื่อเสียบสายชาร์จนะครับก็ดูเหมือนจะชาร์จได้นะครับช่วงแรกๆซึ่งก็มีการโชว์สถานะการชาร์จนะครับก็ขึ้นมาเล็กน้อย
นะครับ
6% นะครับแต่พอหลังจากนั้นนะครับเปอร์เซ็นต์ของ power ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับก็ชาร์จไม่เข้านะครับ ก็คือช่วงแรกขึ้นไปที่ 6% นะครับหลังจากนั้นก็ลดลงมา 5% แล้วก็ลดลงมา 4% นะครับก็จะลดลงเรื่อยๆชาร์จไม่เข้านะครับ ทีแรกก็คิดว่าโทรศัพท์มีปัญหานะครับคิดว่าแบตมีปัญหานะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เปลี่ยนมาใช้สายเส้นใหม่นะครับก็ปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์การชาร์จเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมลองสลับมาใช้สายเส้นเก่านะครับหลังจากที่ชาร์จไปได้ 10% นะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่เสียบสายชาร์จแช่ไว้สักครู่นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์การชาร์จไม่มีการเพิ่มขึ้นเลยนะครับ คงที่อยู่เท่าเดิมนะครับก็แสดงว่าชาร์จไม่เข้านะครับสายเส้นนี้ชาร์จไม่เข้านะครับ ซึ่งในช่วงแรกๆนะครับก็ได้ทำการสลับอะแดปเตอร์นะครับปรากฏว่าอาการยังเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คิดว่ากำลังจะไปซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนใหม่แต่หลังจากนั้นนะครับก็ลองเอะใจนะครับก็ลองเปลี่ยนสายชาร์จก็เลยได้ข้อสรุปว่าปัญหาที่เกิดมาจากอันนี้คือตัวอย่างของสายชาร์จทั้ง2เส้นนะครับเส้นที่มีปัญหาก็คือชุดนี้นะครับสายสีขาวเนี่ยนะครับ
นะครับ ดูนะครับ สายชาร์จนะครับ
ซึ่งชาร์จแล้วแทนที่จะ ซึ่งหลังจากที่ทำการชาร์จแล้วแทนที่เปอร์เซ็นต์การชาร์จจะเพิ่มขึ้นนะครับกลับลดลงเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็มีเสียงตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดนะครับตัดต่อในช่วงแรกๆนะครับทำให้มีความรู้สึกว่าอุปกรณ์บางอย่างเสียนะครับอาจจะเป็นอะแดปเตอร์อาจจะเป็นแบตเตอรี่หรืออาจจะเป็นขั้วต่อสายนะครับมีการตัดต่อเป็นระยะส่วนอันนี้นะครับสายสีดำนี่นะครับคือสายเส้นใหม่ที่ลองนำมาเปลี่ยนดูนะครับ
ส่วนนะครับ
สำหรับหน้าตาของสีขาวนี่นะครับก็เป็นสายแบนเล็กๆนะครับ ส่วนสีดำนี่นะครับ ก็จะเป็นสายกลมนะครับแล้วก็ดูแข็งแรงนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมลองเปลี่ยนมาใช้สายเส้นที่ชาร์จได้นะครับ ลองมาดูนะครับว่า ความเคลื่อนไหวของเปอร์เซ็นต์การชาร์จนะครับมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมา 12% แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโทรศัพท์ของท่านนะครับเมื่อมีปัญหาเมื่อชาร์จไม่เข้านะครับก็อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับที่มีราคาแพงนะครับอันดับแรกควรเปลี่ยนสายชาร์จดูก่อนนะครับซึ่งมีราคาถูกที่สุดต้นทุนต่ำที่สุดนะครับ
ใช้เวลาแป๊บเดียวนะ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาเรื่องสายชาร์จของโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับก็หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับโอเคครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนมาใช้สายใหม่นะครับ
โอเค
หลังจากที่ชาร์จทิ้งไว้ประมาณ2นาทีนะครับปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาถึง 20% แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดังนั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุก